نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. พี่น้องผู้ที่มีอีมานศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย จงยำเกรง จงตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงเถิด เพราะการยำเกรงการตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงนั้น จะทำให้เราประสบความสำเร็จ ทั้งในโลกดุนยานี้ และในโลกอาคิเราะห์ พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลาย มีมนุษย์จำนวนมากมาย เพียรพยายามดิ้นรนต่อสู้ในโลกดุนยานี้เพื่อที่จะ ประสบสิ่ง ความสำเร็จ ประสบสิ่ง ความปลอดภัย ในการใช้ชีวิต แต่อิสลาม ซึ่งเป็นศาสนาที่บริสุทธิ์เป็นศาสนาที่มีความสมบูรณ์ ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าว ยอมอักมันตุละกุมดีนะกุมวะอัตมัมตุอะลัยกุมนิอ์มะตีวะรฎีตุละกุมุลอิสลามดีนะซูเราะตุลมาอิดะห์อายะห์ที่3 อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าเราได้ทำให้อิสลามนั้น ครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว และเราพอใจ ให้อิสลามนั้นเป็นศาสนาสำหรับพวกเจ้า ต่อรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ยืนอยู่ณทุ่งอาราฟะห์ ในวันศุกร์ ในยามอัสรี และหลังจากนั้นท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้มีชีวิตอยู่81วัน ท่านก็เสียชีวิต และอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึงใครก็ตามที่เขาได้แสวงหาอื่นจากอิสลาม ดังที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวซูเราะห์อัลอิมรอนอายะห์ที่85วะมัยยับตะกิฆอยรัลอิสลามิดีนะฟะลันยุกบะละมินวะฮุวะฟิลอาคิเราะติมินัลคอซิริน ใครที่ได้แสวงหาอื่นจากอิสลามเป็นศาสนา ยึดถือเป็นศาสนา ไม่ว่าจะในเรื่องของความเชื่อและการปฏิบัติฟะลันยุกบะละมิน อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่าอัลลอฮฺนั้นจะไม่ตอบรับจากเขาวะฮุวะฟิลอาคิเราะติมินัลคอซิรีน และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวอีกเช่นเดียวกันในซูเราะห์อัลอิมรอนอายะห์ที่19อินนัดดีนะอินดัลลอฮิลอิสลามแท้จริงศาสนานะที่อัลลอฮฺตะอาลาหมายถึงศาสนาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบรับก็คืออันอิสลาม ดังนั้นพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลาย หากในวันนี้เราต้องการสิ่งความปลอดภัย หากในวันนี้เราต้องการความสำเร็จ เราก็จะต้องยึดมั่นในอันอิสลามที่ถูกต้อง ยึดมั่นในอันอิสลามที่ท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นำมา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวใน ซูเราะตุนนัม อายะห์ที่89และอายะห์ที่90อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า มันจาอะบิลฮะซะนะติ ฟะละฮูค็อยรุมมินฮาวะมันมินฟะซะอียะมะอิซิลอามินูน วะมันจาบิสซัยยิอะติ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่ามันจาอะบิลฮะซะนะ ใครก็ตาม ที่เขานั้นได้นำมาซึ่งความดี หมายถึงในวันกิยามะห์ เขาได้นำความดี ไปสู่วันกิยามะห์ ความดีในอายะนี้ดังที่อิหม่ามอัลบะวีเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลา ท่านได้กล่าว นั่นก็คือมินกะลิมะตินอิคลาสฮิยะชะฮาดะตุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ นั่นก็คือ คำที่มีความบริสุทธิ์ ก็คือกะลิมะตุตเตาฮีด ถ้อยคำแห่งการให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ตะอาลา ชะฮาดะตุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์คือการปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดปฏิเสธพระเจ้าจอมปลอมทั้งหมด ยกเว้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เป็นพระผู้เป็นเจ้าที่แท้จริงด้วยการยืนยัน ดังนั้น อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่าใครที่นำมาซึ่งความดี มันจาอะบิลฮัสนะติ ฟะละฮูค็อยรุมมินฮาเขาจะได้รับการตอบแทนสิ่งที่ดีกว่า สิ่งที่เราดิ้นรนต่อสู้ในโลกดุนยานี้นั้นเพื่อให้ได้มาซึ่งความสำเร็จและความปลอดภัย เราอาจจะได้รับความดีงามบางส่วน ซึ่งเป็นการตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสำหรับบรรดาผู้ศรัทธาในโลกดุนยานี้ ฟิดดุนยาฮัสนะในโลกดุนยาก็มีความดีงาม แต่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่าในวันกิยามะห์นั้น ในวันกิยามะห์นั้นฟะละฮูค็อยรุมมินฮาเขาจะได้รับการตอบแทนที่มากมายที่ดีกว่า ที่มีความประเสริฐกว่า ฟะมัมมินซะอีเยามะอิซินอามินูน และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าพวกเขาจะได้รับความปลอดภัย จากความตื่นตระหนกจากความกลัว ในสภาพที่พวกเขานั้นเห็นการลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์ ดังนั้นใครก็แล้วแต่ครับพี่น้อง เขาต้องการความสำเร็จเขาต้องการความปลอดภัย ในโลกดุนยานี้เขานำซึ่งความดี และความดีนี้นั้น ถือว่าเป็นจุดรวมแห่งความดีก็คือลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ในตัฟซีรของอิหม่ามอัสซะอดีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาในตัฟซีรของท่านท่านได้อธิบาย มันจาอะบิลฮัสนะใครที่นำมาซึ่งความดี อิสมุจินซิน ยัชมะลุกุลลุฮัสนะติน ความดีในอายะนี้นั้นครอบคลุม ในทุกๆความดี ไม่ว่าจะเป็นเกาลียะความดีทางด้านคำพูด เอาฟิอาลียะทางด้านการปฏิบัติทางด้านการกระทำเอากอนบียะความดีที่อยู่ในหัวใจ ว่ามันจาอะบิลฮัสนะใครที่นำมาซึ่งความดีรวมครอบคลุมทุกๆความดี และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่ามันจา อะบิสซัยยิอะติ และในวันกิยามะห์ใครที่นำมาซึ่งความชั่วยะนีอัชชิรกะ ในตัฟซีรของอิหม่ามอัลบะวีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลายะนีอัชชิรกะ ความชั่วนะตรงนี้คือเป็นจุดส่วนรวมแห่งความชั่วก็คือการตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺฟะกุบบัตวุจูฮุฮุมฟินนารฮันตุญะซานะอิลลามากุนตุมตะอ์มะลูนและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าใบหน้าของพวกเขานั้นจะถูกลากลงสู่นรกของอัลลอฮฺ ในตัฟซีรของอิหม่ามอัลบาวีเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลา ฟะกุบัตวุญูฮุมฟินนาร์หมายถึงอุลกูอะลาวุญูฮิฮิม ใบหน้าของพวกเขานั้นจะถูกลากลงสู่นรก นี่คือความตกต่ำของชาวนรก และสิ่งที่พวกเขานั้นนำไปในวันกิยามะห์ซึ่งเป็นจุดรวมแห่งความชั่วร้ายที่สุดคือชิรก ก็คือการตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺตะอาลา ฟะกุบัตวุญูฮุมฟินนาร์ฮันตุยะซาวนะ อิลลามากุนตุมตะอ์มะลูนและไม่มีผลตอบแทนสำหรับพวกเขา เว้นแต่สิ่งที่พวกเขานั้นได้กระทำได้ขวนขวายไว้ในโลกดุนยานี้ พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลาย มีอายะอัลกุรอานมากมาย ที่เราได้อ่านและเราได้ไตร่ตรองใครควรตะดับบุร และให้เรานำมาซึ่ง การปฏิบัติเพื่อให้ได้มาซึ่งความสำเร็จและความปลอดภัยณวันนี้ถามว่าความปลอดภัย ทั้งในโลกดุนยาและอาคิเราะห์ ตามความรู้สึกตามความเข้าใจของเรา ตามสิ่งที่เราได้ขวนขวายไว้ในโลกดุนยานี้คืออะไร อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวอีก อัลลซีนะอามานูวะลัมยันบิซูอีมานะฮุมบิซุลมินอุลาอิกะละฮุมุลอัมนุวะฮุมมุฮตะดูน อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวในซูเราะตุลอัลอามอายะห์ที่82บรรดาผู้ที่อีมานศรัทธาอย่างถูกต้องนั้น วะลัมยันบิซูอีมานะฮุมบิซุลมิน เขาจะไม่เอาอีมานของพวกเขานั้น ไปปะปน ไปผสม กับบิซุลมิน ด้วยการอาธรรม ซึ่งในอายะนี้ นักตัฟซีร ล้วนแล้วอธิบายตรงกันก็คือบิชิรกด้วยการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ การอาธรรมในอายะนี้ที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้สั่งผู้ศรัทธาว่าอย่าเอาอีมานของพวกเขาไปปะปนผสมกับ วอลุ่มการอาธรรมก็คือการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ตะอาลา อุลาอิกะละฮุมุลอัมนุวะฮุมมุฮตะดูน สำหรับพวกเขาเหล่านั้นจะได้รับความปลอดภัย นี่คือความปลอดภัย ที่ผู้ศรัทธาจะต้องแสวงหาและดิ้นรนต่อสู้เพื่อให้ได้รับมาซึ่งความปลอดภัยที่แท้จริงทั้งโลกดุนยานี้และอาคิเราะห์วะฮุมมุฮตะดูนและพวกเขานั้นได้รับทางนำที่ถูกต้องจากอัลลอฮ์ ประการต่อมาครับพี่น้อง ในหะดีษในบันทึกของอิหม่ามมุสลิม หะดีษรายงานจากท่านอบีซัรรินรอฎิยัลลอฮุอันฮุกาละกาละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ยะกูลุลลอฮุอัซซะวะญัล เป็นหะดีษอัลกุดซี ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รายงานจากอัลลอฮ์ตะอาลาอัลลอฮ์ตะอาลาได้ตรัสว่า มันละกิยานีบิกุราบินมินัลอัรฎิคอตีอะห์ ใครก็ตามที่มาพบฉันในวันกิยามะห์ และเขานั้นได้นำซึ่งเต็มทั่วแผ่นดินเลย นั่นก็คือคอตีอะตันความผิดของเขา เขาได้นำมาซึ่งความผิดเต็มแผ่นดินกลับไปยังอัลลอฮ์ตะอาลาในวันกิยามะห์ วะลายุชริกุบิชัยอะห์ แต่มีเงื่อนไขว่าเขานั้นไม่ได้ตั้งภาคีเอาสิ่งหนึ่งสิ่งใดมาตั้งภาคีต่อข้าต่อฉัน นี่อัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวนะครับในบันทึกของอิหม่ามมุสลิม อัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวว่าละกีตุฮูบิมิสลิฮามัฆฟิเราะตัน อัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวว่าฉันจะพบกับเขา บิมิสลิฮา ด้วยความเมตตาด้วยการให้ที่เต็มเหมือนกัน เสมือนกับที่เขานำความผิดมาเต็มทั่วแผ่นดิน อะไรล่ะที่อัลลอฮ์จะประทานให้แก่เขา มัฆฟิเราะตันคือการอภัยโทษต่อการอภัยโทษต่อเขา แต่มีเงื่อนไขว่า อย่าตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์นะ อย่าทำชิริกต่ออัลลอฮ์นะ อย่าเอาสิ่งหนึ่งสิ่งใดมาเสมอเหมือนกับอัลลอฮ์นะในทุกๆเรื่อง ในการขอความช่วยเหลือ ในการวิงวอนขอดุอาในทุกๆมินอัลวาอินอิบาดะห์ในทุกๆชนิดของการทำอิบาดะห์ นี่คือความสำเร็จของผู้ศรัทธาที่อยู่ในโลกดุนยานี้ นี่คือความปลอดภัยที่ผู้ศรัทธาจะได้รับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺตะอาลาจะคุ้มครองเขาในโลกดุนยาและเขาจะได้รับความปลอดภัยคือได้รับการปลอดภัยจากกาซาบจากการลงโทษของอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์ และมีหะดีษอีกบทหนึ่งเช่นเดียวกัน ในมุสนัดของอิหม่ามอะห์มัด หะดีษรายงานจากท่านอบีซัรรินรอฎิยัลลอฮุอันฮุเช่นเดียวกัน ท่านได้กล่าวว่ากุนตุยารอซูลัลลอฮ์ เอาซินี โอรอซูลของอัลลอฮ์โปรดได้ทรงสั่งเสียแก่ฉันด้วย ท่านนบีซัรรินได้กล่าวต่อรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าได้โปรดสั่งเสียแก่ฉัน แต่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอิซาอามินตะซัยยิอะตัน ฟะอัตบิอะฮาฮะซะนะตันตัมฮุฮา เป็นคำสั่งเสียที่ยิ่งใหญ่มาก เป็นคำสั่งเสียที่มีคุณค่ามาก เมื่อท่านทำความผิดใดความผิดหนึ่ง ฟัตบิอฮาฮะซะนะตันตัมฮูฮา ท่านจงลบล้างความผิดนั้นด้วยกับความดี ท่านจงลบล้างความผิดนั้นด้วยกับความดี และท่านอบีซัรรินก็ได้กล่าวถามต่อรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต่อไปว่า อะมินัลฮะซะนาติลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ กะลิมะตุลอิคลาส กะลิมะตุตเตาฮีด ชะฮาดะตุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อะมินัลฮะซะนาต ถือเป็นความดีงามใช่หรือไม่ นี่คือสำนวนที่ท่านอบีซัรริน ได้กล่าวถามต่อรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฟะกาลรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฮิยะอัฟฎลุลฮะซะนาต ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ถือเป็นความดีงามที่ประเสริฐที่สุดแล้ว ในบางรีวายะห์ซึ่งซอฮีฮ์เช่นเดียวกัน ฮิยะอัฮซานิลฮะซะนาต ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ถือเป็นความดีงามถือเป็นสิ่งที่มีความดีงามมากที่สุดแล้วประเสริฐที่สุดแล้ว นี่คือหะดีษที่มีความสอดคล้องซึ่งกันและกัน แต่ปัญหาในวันนี้ เราต้องการความปลอดภัย ในขณะที่เราใช้ชีวิตอยู่ในโลกดุนยานี้ แต่เรากลับละเลยในเรื่องของการให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ เรากลับละเลย ในสิ่งที่เป็นความดีงามที่จะลบล้างความผิดของเราในอดีต เรากลับลืม ว่าเรานั้นอยู่ในโลกดุนยานี้นั้นดุนยานั้นเสียชีวิตแค่ครั้งเดียว เราจึงใช้ชีวิตอย่างสเปสปะ เราจึงใช้ชีวิตโดยไม่กลัวการทำบาป เราใช้ชีวิตโดยไม่ได้แยแสไม่มีความละอายต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เสมือนกับเรานั้น กลับไปกลับมาพลิกไปพลิกมา เสมือนกับใบไม้ที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า หัวใจของมนุษย์เสมือนกับใบไม้ที่อยู่ใต้ต้นไม้ใต้โคนไม้ เดี๋ยวมันก็พลิกคว่ำเดี๋ยวมันก็พลิกหาย นี่คือสภาพที่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าว มีซอฮาบะห์ท่านหนึ่งมาถามท่านฮุซัยฟะอิบนุยามานรอฎิยัลลอฮุอันฮุมันนิฟากุ อะไรคือการกลับกรอก อย่าลืมนะครับการกลับกรอกเนี่ย มีสองประเภท นิฟากุลอักบัรกับนิฟากุลอัศกร นิฟากุลอิอติกอดีกับนิฟาอุลอามัลี การกลับกรอกที่ ทางด้านความเชื่อออกจากอิสลามไปเลย หมายถึงอะไรอิซฮารุลอิสลาม เปิดเผยแสดงความเป็นอิสลามแต่ซ่อนเร้นซึ่งการปฏิเสธต่ออัลลอฮ์ในหัวใจ แต่ส่วนนิฟากอามาลี พูดก็พูดโกหก รักษาไม่รักษาสัญญาบิดพลิ้วสัญญาได้รับหน้าที่มอบหมายก็ไม่ได้ปฏิบัติตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย และเวลาโต้เถียงก็ใช้คำพูดที่หยาบคาย นี่คือ นิฟากอามาลีทางด้านการปฏิบัติ พอมีซอฮาบะห์คนหนึ่งมาถามท่านฮุซัยฟะห์ว่ามันนิฟากุ อะไรคือการกลับกรอก เรามาดูคำตอบของท่านฮุซัยฟะห์ ท่านฮุซัยฟะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่า อันตะตะกัลลัมบิลอิสลามวะลาตะอ์มัลบิฮิวะลาตะอ์มะลุบิฮิ อันตะตะกัลลัมบิลอิสลาม นิฟากก็คือการที่ท่านพูดท่านกล่าว เกี่ยวกับเรื่องของอิสลาม พูดเกี่ยวกับเรื่องของอิสลาม แต่ท่านไม่ได้ปฏิบัติตามสิ่งที่ท่านกล่าว เพราะอะไรครับ เพราะในสมัยของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อายะห์อัลกุรอานที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวในซูเราะตุลบะเกเราะห์ตะมุรุนันนาสบิลบิรวะตังซาวนะอันฟุซะกุมวะอันตุมตัตลูนัลกิตาบะอะฟะลาตะอกิลูน อายะห์นี้ไม่ได้ลงให้แก่อาลุลกิตาบในนครมะดีนะห์อย่างเดียวแต่อายะห์นี้รวมถึงบรรดามุนาฟิกีนในนครมะดีนะห์ด้วย พวกเขาชักชวนประกาศโฆษณา จงปฏิบัติตามสุนนะห์นบีจงมาถือศีลอดจงมาละหมาด แต่เวลาซุบฮ์ไม่เห็นบรรดามุนาฟิกีนแม้แต่คนเดียว แต่เวลาละหมาดอิชายะมาอะห์ก็ไม่เห็นมุนาฟิกีนแม้แต่คนเดียว นั่นคือในสมัยของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านฮุซัยฟะห์จึงให้คำตอบที่ หนักว่า และเข้มงวดว่าการที่เราจะพูดเรื่องใดในอิสลาม เราต้องตรวจสอบ และมีความอ่อนน้อมถ่อมตน และจะต้องสำนึก ในสิ่งที่เราพูด และสิ่งที่เราพูดเราก็จะต้องรับผิดชอบอันตะตะกัลลัมบิลอิสลามวะตะอ์มะลุบิ ท่านแค่พูด แต่ไม่ปฏิบัติเสมือนกับมุนาฟิกีในสมัยนบีเรียกร้องคนอื่นสู่อิสลามวันเศร้าอังฟุสกุมแต่ พวกเขาลืมตัวของพวกเขาเอง นี่คือสภาพที่อันตรายอย่างยิ่งครับพี่น้อง และในกายวัลกิยามะห์ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านได้กล่าวถึงลักษณะของมนุษย์ในวันในใกล้วัลกิยามะห์ในบันทึกของอิหม่ามมุสลิม ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าใกล้ๆวัลกิยามะห์นั้น อันฟิตัน จะมาหาพวกเจ้าเสมือนกับกลางคืน ที่มันมาหาพวกเจ้าด้วยความมืดแยกระหว่างความจริงความเท็จไม่ได้ จนกระทั่ง ยุสบิฮุรรจุลุ มุมินันวะยุมซีกาฟิรอ วะยุมซีมุมินันวะยุสบิฮุกาฟิรอวะยะบีอุดีนะฮูบิอรดินมินัดดุนยา ตอรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าจนกระทั่งชายคนหนึ่งตื่นเช้าขึ้นมา ในสภาพที่อีมาน แต่พอถึงตอนเย็น เขากลับเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธา ชายคนหนึ่ง อยู่ในเวลาเช้าอีมานต่อศรัทธาต่ออัลเลาะห์อีมานต่อพอถึงตอนเย็นเขาเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธาเป็นไปได้อย่างไร และลักษณะของพวกเขาก็จะขายซึ่งศาสนา ขายซึ่งทางนำแลกเปลี่ยนทางที่ถูกต้องเพื่อที่จะรับหนทางที่หลงผิดบอลาละมาใส่ตัวใส่ใจ นี่คือสภาพที่มันอันตรายอย่างยิ่งครับพี่น้อง ดังนั้นทางออกของผู้ศรัทธา ที่จะได้รับความสำเร็จและได้รับความปลอดภัยทางโลกดุนยานี้และอาคิเราะห์ ตรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในบันทึกของอิหม่ามติรมิซี จากท่านซัยยาดบินอิลากะห์จากลุงของท่านได้กล่าวว่ากานันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูลอัลลอฮุมะอินนีอะอูซุบิกะมินมุนกะรอตินอัคลากิวัลอามาลิวัลอะฮวา ตรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้วิงวอนขอดุอาต่ออัลลอฮ์อยู่เสมอ อัลลอฮุมะอินนีอะอูซุบิกะมินมุนกะรอตินอัคลากิขอให้เรานั้น ขอให้อัลลอฮ์ตะอาลานั้นทรงคุ้มครองเราจาก มารยาทที่เลวทราม วัลอามาลีการงานที่ไม่ดีวัลอะฮวาอีและการปฏิบัติตามอารมณ์ ผู้ศรัทธาจะต้องต่อสู้กับอารมณ์ไฟต่ำจนกระทั่งเขาได้จากโลกดุนยานี้ไป เราจึงเห็นว่าหะดีษก่อนหน้านี้เป็นหะดีษที่อันตรายมาก ชาวซะลัฟได้กล่าวว่า สภาพที่อันตรายใกล้วันกิยามะห์คนหนึ่งตื่นเช้าขึ้นมาอาลามิลละตินอยู่ในแนวทาง วะยุฟิรุอาลามิลละตินพอถึงตอนบ่ายก็อยู่อีกแนวทางนึง ไปเชื่ออีกอะกีดะห์นึงไปปฏิบัติอีกรูปแบบนึง วะยุมซีอาลามิลละตินและพอไปถึงตอนเย็นก็ไปยึดอีกอะกีดะห์นึงไปยึดอีกมิลละแนวทางนึง นัสลุลลอฮ์สลามะลอาฟียะห์ขอดุอาให้เราได้ปลอดภัยกับพี่น้อง ทางมดนั่นคือการตามอารอความคิดเห็นทางมดนั่นคือการปฏิบัติตามอัลอาฮวาปฏิบัติตามอารมณ์ แต่นบีวิงวอนขอดุอาอัลลอฮุมะอินนีอาอูซุบิกะมินมุนกะรอตินอัคลากิวัลอามาลิวัลอะฮวา ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราได้ปลอดภัยจากฟิตนะห์ต่างๆให้เราเป็นผู้ที่ปลอดภัย ทางโลกดุนยานี้และอาคิเราะห์อะกูกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، هو يتولى الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين، أما بعد. وقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.